โอเค สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ หรือท่านผู้ชมในช่องโจดีเซลนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ ตามภาษา ตามภาษาโจดีเซลนะครับ คือ ในส่วนของนะครับ การพูดคุยเกี่ยวกับหลักการพนันนะครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อน นะฮะ หลักๆเลยตอนนี้ก็คือ เล่นเพื่อที่จะหารายได้ นะครับ การเล่นการพนัน พนันคือการเสี่ยงโชคถูกไหมฮะ นักเสี่ยงโชคส่วนมากคือการหารายได้ในช่องทางที่มันง่าย นะครับ การหาช่องทางที่มันง่าย คราวนี้นะครับ มันเป็นบ่อเกิดแห่งความโลภแล้วก็ ความหายนะ นะครับ ความหายนะนะครับ เพราะเราไม่ได้หารายได้ที่มันเป็น ช่องทางที่ถูกต้อง นะครับ การช่องการหารายได้จากการพนันหรือการเสี่ยงโชคนะครับคำว่าเสี่ยงโชคมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว มองบางคนบอกว่ามองเป็นการลงทุนนะครับ ส่วนมากผมก็เห็นเจ๊งมา เขาเรียกว่าอะไรอะ นักต่อนักมากมายนะครับ ไม่ไปเถียงกลุ่มที่เขามาคุยกับผมว่าเขาได้นะครับ มีสักอาจจะมีสักประมาณเนี้ยมาคุยกับผมนะฮะว่าได้ นะครับ แล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยนะครับ แต่คุณก็จะอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปนะครับ คุณก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไป ถ้าคุณซ้ำทำอย่างนี้แล้วต่อยอดได้ โอเคไม่มีปัญหา นะครับสำหรับกลุ่มนักเล่นนะครับสำหรับกลุ่มนักเล่น นะครับ ต้องเน้นด้วยนะครับ ไม่ใช่เจ้ามือนะ เจ้ามือนี่เขาไม่ ไม่ไปเกี่ยวเขานะครับ นะฮะสำหรับคนเล่นนะครับ ก็ ผมบอกเลยว่าสภาพไม่ต่างกันนะครับ แต่ละคนไม่หมดก็เหลือน้อย นะครับ ส่วนมากผมเจอหมด ตลอดนะครับ เหลือน้อยเนี่ยไม่ค่อยเจอ นะครับ ไม่หมดก็เหลือน้อย นะฮะ เป็นเป็นอะไรที่ นะครับ มันพูดลำบากนะครับ เพราะว่าการเล่นการพนันเนี่ยนะครับ มันเป็นการกระตุ้นนะครับ ต่อมสมองตัวเองนะครับ ในด้านไหน นะฮะนะฮะความรู้สึก ความอยาก ความโมโห อารมณ์ดีมาในทุกรูปแบบเลยนะครับ ได้อารมณ์ดี เสียก็โมโห ไม่ได้เล่นก็หงุดหงิด นะครับ นี่มาทุกทุกรูปแบบเลย นะครับ นะ ผลเสียนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เสียสุขภาพจิต อันดับแรกเลยนะฮะ เสียสุขภาพจิต อันดับสองนี่ การเงิน อันดับสามนี่ เสียครอบครัว นะครับ มาคุยกับผมนักต่อนักแล้ว เสียตอนนี้ครอบครัวนะฮะ ไปแล้วนะครับ คนละทางแล้ว รับไม่ได้ว่าเกี่ยวกับการพนัน สี่นะครับ รอบคนรอบข้าง นะครับ นะ ยกตัวอย่างย่อยๆแค่นั้นเอง สี่อย่างนะครับ อีกจริงๆมันเยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อนฝูงไปหมดนะฮะ คือมันบอกเกิดจากความโลภนะครับการพนันมันสร้างความโลภนะครับขึ้นมานะฮะความหอมหวานที่เคยได้เงินมันได้มาง่ายคุณเลยคิดว่าการหาเงินจากช่องทางโดยที่แต่ก่อนผมคิดอย่างนี้ไงนี่คือความคิดผมตัวเองผมล้วนๆเลยนะครับสมัยก่อนผมคิดอ๋อจริงๆช่วงมันได้โอ้โหมันได้เยอะแรกๆก็เล่นได้จริงๆนะครับเล่นได้จริงๆนะแล้วมันได้ แล้วก็หอมหวานกับมันนะครับ เล่นแล้วหอมหวานกับมัน ได้มาโอ้โหทำไมง่ายอย่างว่าทำงานเนี่ยกว่าจะได้นะกี่บาทเองเนี่ยมานั่งทำงานประจำเนี่ยนะ โอ้วันวันนี้ใส่ทองมาเท่านี้พอเล่นได้นะเอาไว้เล่นได้จริงๆใส่ทองมาเส้นเท่านี้ นะเพื่อนร่วมงานเริ่มผิดสังเกตแล้วโอ้โหรวยมาจากไหนวะสักหน่อยก็แหวนเพชรมาอีกแล้วนะครับสักหน่อยก็เปลี่ยนสร้อยนะครับสักหน่อยก็ได้ของนู่นที่มีราคาอยากจะได้รถอยากจะได้นู่นได้นี่อะไรก็ได้มาตามที่ตัวเองอันตรธานที่อยากจะให้ หามานะครับ แล้วก็อยู่กับตัวเองไม่ยั่งยืนนะครับเดี๋ยวก็เสียไปตั้งหน่อยใส่มานะครับจากที่มีก็หมดไปจากที่เคยใส่คราวนี้ก็ไม่มี นะครับก็มันวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยในชีวิตผมอะมีไม่มีมีไม่มีมาเนี่ย เป็นหลัก อ่าเดี๋ยวไม่ถึงสิบปีนะครับแต่ประมาณอย่างต่ำที่ผมเล่นบาคาร่ามาเนี่ยนะยังมีอย่างต่ำต้องมีห้าปี นะครับ ก็ ผมเนี่ยนะฮะในส่วนของแต่ก่อนในที่ผมบอกผมเล่นบอลมาแต่ก่อนไงเล่นบอลมันไม่ได้หนักไม่ได้หนักมากอะไรมากนะครับมาหนักตรงช่วงบาคาร่าที่ มันสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ ได้มากมายจริงๆนะครับไม่เถียงนะไม่เถียงผมเคยเล่นได้เยอะนะครับเล่นได้เยอะ นะแล้วใจตัวเองมันคุมไม่อยู่ นะครับ ใจตัวเองมันคุมไม่อยู่ไม่ด้วยว่าอะไรก็ตามนะครับเขาโกงหรือไม่โกงอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมไม่ขอไปทำความรู้จักตรงนั้นนะฮะแต่ ลำดับแรกพูดถึงเรื่องจิตใจตัวเองก่อนซึ่งจริงๆอ่ะต้องต้องกลับกันนะเขาก็เปิดโอกาสให้คุณได้เงินแล้วอะนะแต่เราคุมใจตัวเองไม่อยู่เองนะครับเราเล่นต่อเอง นะครับบางทีคุณได้เงินมาห้าล้านสิบล้านแล้วแต่คุณเลิกไม่ได้เองเพราะคุณคิดว่าคุณต้องได้อีก เนี่ยความคิดตรงเนี้ยมันเป็นเลยเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะมันก็เลยทำให้ คุณต้องเสียเงินกลับไปทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้มาพร้อมนะฮะเงินต้นทุนและดอกเบี้ยที่คุณต้องให้มันอีกนะครับโดยที่คุณต้องไปหามันให้มาโดยอัตโนมัติเลย นะครับแค่นั้นเองเขาแค่เสียเงินเบื้องต้นไม่ให้คุณ นะฮะ แล้วคุณก็เอาเงินกำไรไปให้เขา นะหลักการมันง่ายๆมากนะครับการก่อตั้ง คาสิโนหรือการพนันในรูปแบบมาอย่างนี้เขาวางแผนมาเรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างมีจิตวิทยาหมด นะครับการปล่อยการได้การอะไรทุกอย่างมันเลยมาเป็นกลว่าโกงหรือไม่โกงอะไรประมาณนี้ผมบอกก่อนเลยว่าพวกนี้มันเป็นจิตวิทยา ไปศึกษาดีๆนะครับ นะบางคนก็บอกว่าเนี่ยเล่นได้ตลอดนะมันแล้วแต่นะครับมันแล้วแต่แล้วแต่เลยความคิดผมด้วยนะความคิดส่วนตัวผมด้วยเข้ามาเข้ามาในบทบาทในการพูดคุยในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็มันมีหลายอิริยาบถเขาเรียกว่าอิริยาบถอิริยาบถใช่ไหมนะฮะคือหนึ่งบริบทมันแตกต่างกันตรงที่ว่า เราเนี่ยนะครับเล่นเพื่อที่จะหารายได้อยู่แล้วนะครับคราวนี้หลังๆหลังๆแรกๆเราเล่นได้ตลอดเราไม่คิดว่ามันโกงนะฮะ เราก็ได้ตลอดแต่เราห้ามใจตัวเองไม่ได้ไงถูกไหมฮะอันนี้ก็โทษเขาไม่ได้เพราะเราห้ามใจตัวเองไม่ได้เองสอง นะฮะคือหลังจากเราติดแล้วงอมแงมไปแล้วคราวนี้มันเริ่มที่จะ เปลี่ยนแปลงแล้วจากการรูปแบบเล่นที่แต่ก่อนเคยเล่นง่ายไปไปมาเราเริ่มเล่นที่จะไม่ได้แล้วมันเหมือนกับมันรู้ไตแล้วเราเรานี่นะเราอย่างนี้อย่างนี้นะอันนี้คือใครอย่างนี้ประมาณนี้เหมือนเขาล็อกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นะครับเราคิดไปต่างๆนานา นะครับ สามนะฮะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการหาวิธีโกงมันคืน นะครับรูปแบบมันมีเยอะมากเลยนะฮะอันนี้อันนี้สามอย่างที่ผม ยกตัวอย่างมาให้ฟังเฉยๆนะครับ คนที่ได้เงินจากบ่อนมาผมบอกเลยโคตรซวยผมบอกเลยทุกคนนะครับเกือบทุกคนนะตอนนี้ก็คือคนที่เขาได้ก็โอเคโชคดีไปนะครับกลุ่มนั้นผมไม่ขอเอ่ยถึงนะครับก็ไม่ไม่เอ่ยถึงเขาเพราะว่าถ้าเขาได้ก็ถือว่าดีไปนะครับควบคุมตัวเองได้ก็ถือว่าดีไปนะครับอันนี้ยินดีด้วย นะครับสำหรับกลุ่มที่ ยังคิดไม่อ่าเขาเรียกว่า ได้ได้เงินจากบ่อนมาแล้วตัวเองคุมตัวเองไม่อยู่ แล้วก็ต้องหมดกับตรงนี้ตรงนี้ไปแล้วก็ต้องไปหากู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ กู้หนี้ยืมสินมาเป็นที่ คอรหา กับทุกคนตอนนี้คือเขามองไม่ดี นะครับไป ไปหยิบยืมไม่ใช้ผิดกับคนนั้นคนนี้นะครับเขารู้ นะครับมันก็ ยังไงอ่ะ มันมันเกิดขึ้นจากตัวเราเองทั้งนั้นเลยนะครับก็สร้างมา สร้างบทบาทตัวเองมาแบบแบบอย่างเงี้ย มันทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ชีวิตต้องบอกเลยว่าพบกับความวิบัติแน่นอน นะครับคุณจะวนเวียนตรงนี้อยากได้เงินคุณ เงินทุนเงินกำไรที่คุณคืนที่คุณได้มาเนี่ยคุณอยากได้คืนหมดเลยคราวนี้มันซวยตรงนี้ฮะเพราะคุณต้องต้องไปหาเงินมาอีกมามาหาตรงนี้เพราะคุณเคยคิดว่ามันเคยเล่นได้เล่นง่าย คุณเลยอ่าหาช่องทางที่จะหาเงินแล้วเพื่อจะมาต่อยอดตรงนี้ต่อแต่มันผิดไงฮะคราวนี้ต่อยอดแบบผิดๆลงทุนแบบผิดๆนะครับทำอะไรที่ มันเป็นการเสี่ยงดวงผมบอกเลยเนี่ยว่า คุณอย่าลืมว่าเป็นการเสี่ยงมันออกได้สองแง่ถูกไหมฮะ แล้วแต่คนนะไม่ใช่เฉพาะบาร์นะครับจะสล็อตอะไรก็ช่างนะครับพวกนี้มันเป็นระบบหมด นะครับสล็อต ส่วนมากผมไม่ค่อยเจอเราคุยกับพวกยิงปงยิงปลาผมเคยเข้าไปเล่นอยู่แม่งแป๊บเดียวเติมแม่งหมดเลยโดนทันทีนะครับ มันก็อาจจะเป็นซวยสำหรับผมอะนะ ซวยสำหรับผมเติมไปพันหนึ่งแม่งไม่ได้หาอะไรเลยนะ อันนี้ยังเติมอย่างน้อยเฉยนะเติมไปยิงเล่นๆเฉยเห็นเขายิงปลาช่วงแรกที่ว่าออกมาใหม่ๆอ่ะคุณเจมยิงปลาก็เล่น นะสล็อตผมเคยปั่นนะปั่นแต่ว่าดูแล้วมันไม่ใช่แนวต้องไปรอแบบไร้สาระสำหรับผมนะครับต้องเน้นว่าสำหรับผมนะครับ ผมเอาเลยเป็นผมเลยเอาดีทางบาคาร่าเลยนะคือ เปิดเดียวอ่ะจบเปิดเดียวจบ นะครับนี่มันก็เลยเป็นที่มานะครับของว่าของคำว่า ของคำว่าโง่นะครับคือ โลภมาก อยากได้เงินเขามากนะครับ นะฮะมันก็เลยจุดจบแบบนี้ นะครับเขาก็อยากได้เงินเรานั่นแหละครับเขาถึงสร้างตรงนี้มานะครับ ทวีคูณเดี๋ยวนี้โอ้โหรวยกันไม่รู้จะยังไงเอเจนต์แต่ละคนนี่รับรายย่อยนี่มานี่แบบ โอ้โหแต่ละคนนี่อู้ฟู่กันหมดตอนนี้ที่ผมเห็นนะอู้ฟู่กันสุดยอดเลยนะฮะทำ ธุรกิจอย่างอื่นต่อต่อยอดเขาต่อยอดเป็นเขาเนี่ยครับเขาอยู่ในระดับที่เขาเป็นคนหาแล้วอ่ะเขาเป็นผู้บริหารน่ะนะครับเขาต่างจากเราเยอะนะครับเจ้านะครับผมบอกก่อน กลุ่มนักเล่นตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณยังหลง ยังหลงติดอยู่ตอนนี้นะครับ ชีวิตคุณวิบัติแน่นะครับเพราะว่าหนึ่ง นะครับที่ผมบอกไปสี่อย่างที่ต้องเสียคือหนึ่งสภาพจิตใจคุณไปแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์สองทรัพย์สินที่คุณมีนะครับอาจจะหมด สิ้นเนื้อประดาตัวเลยก็เป็นได้สามครอบครัว สี่ มิตรสหายคุณไปหมดแน่ครับผมบอกกันเลยว่าสี่อย่างเนี้ยนะเบื้องต้นเท่านั้นไปหมดแน่ นะครับอยากจะให้เริ่มต้นนะครับอยากจะให้เริ่มต้นนะครับคิด ช่องทางที่มันโอเคกว่านี้ บางทีมันเป็นการมันเป็นการชี้นำนะครับในคำพูดของผมนะมันพูดโดยรวมมันมัน มันจะมองเป็นแง่ไปนะครับเป็นการชี้นำแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าบางคนก็ฟังเขาก็ไม่ได้ฟังผมว่า ต้องปฏิบัติหรอกแต่ฟังเพราะว่าบางทีเขาเครียดแล้วมาฟังแล้วมันทำให้เขานึกคิดในช่วงนั้นได้ ผมบอกก่อนเลยนะฮะว่าผมก็เคยเป็นคนคนหนึ่งที่เข้ามาหาดูอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปพยายามที่รักษาสภาพจิตใจตัวเองบางคนเลิกได้ก็ดีไปแต่บางคนที่เขาเลิกไม่ได้เนี่ย นะครับ นะผมอยากให้เขามาดูคลิปผมเยอะๆนะครับเป็นเป็นตัวอย่างนะครับเป็นแนวทางเป็นวิทยาทาน นะครับให้นะครับทุกๆท่านเนี่ยนะครับได้คิดไตร่ตรองดีๆนะครับมันได้อะไรขึ้นมาตอนนี้คุณสภาพจิตใจคุณเป็นยังไง นะครับนรกชัดๆผมบอกเลยครับนรกชัดๆพูดได้คำเดียวคือ นะครับอีกไม่นานถ้าคุณยังเล่นต่อคุณจบชีวิตแน่ คุณคิดดูเลยนะครับว่าคุณสะสม มาขนาดไหนแล้วในการเล่นนะครับ ทั้งยอดเสียนะครับยอดหนี้สินนะครับผมไม่พูดถึงรายได้นะมันไม่มีแน่นอน นะครับยอดเสียยอดหนี้สินที่คุณเล่นตอนนี้นะที่คุณใช้จ่ายไปเนี่ย มันคุ้มกันไหมจากเงินก้อนนี้นะครับที่คุณจะไปต่อยอดอย่างอื่น นะครับ มันทำได้ขนาดไหน นะครับช่องทางอื่นมีเยอะแยะนะครับ ผมเคยผ่านมาไงผมผมพูดเป็นปรปักษ์กับตัวเองไง นะครับ พูดเป็นปริปักษ์กับตัวเองคือ ก็คือถ้าสมมติมันมันมีเงินคุณขนาดนี้เงินทุนขนาดนี้ ไปทำอย่างอื่นเนี่ยผมว่ามันงอกเงยเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเรามาหาเงินในช่องทางที่มันง่าย นี่คือช่องทางที่มันง่ายที่สุดครับในการหาเงิน นะครับคือการลงทุนเกี่ยวกับการพนัน นะครับ พอลงทุนเกี่ยวกับการพนันการลงทุนเกี่ยวกับการพนันเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ลงทุนง่ายมากนะครับ นะครับลุ้นแค่ ว่าจะออกทางไหนทางหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ได้เงินมาแล้วไม่จำเป็นต้องไปหาคนนั้นคนนี้มาทำแทนต้องไปหาคนมาซื้ออะไรพวกนี้นะครับนั่นมันโอ้โหมันจำเจว่ะกว่าจะได้เงินว่ะกว่าจะกว่าจะได้เงินสิบบาทยี่สิบบาทว่ะกว่าจะได้เงินร้อยหนึ่งว่ะ คิดเป็นปรปักษ์ไปแล้วไง เราคิดเป็นปรปักษ์กับความยากลำบากที่มันเกิดขึ้นมาไง นะครับเราคิดตรงนี้ผมก็บอกเลยว่าต่อไปถ้าคุณคิดอย่างเงี้ยนะครับ จบแน่นะครับคุณก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันตลอดชีวิตถ้าคุณมีความสุขกับมันผมก็ยินดีนะครับยินดีด้วยแล้วกันใช้คำว่ายินดี นะฮะแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยเห็นใครมีความสุขกับมันหรอกครับยกเว้นคนที่เป็นเจ้ามือ นะครับ ส่วนมากไม่ค่อยมีต้องใช้คำว่าส่วนมากไม่ได้บอกว่าไม่มีเลยนะส่วนมากนะครับไม่ค่อยมี ไม่บอกว่ามีมันมันต้องมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยมี นะฮะ อยากให้เรียนรู้กับความเจ็บปวดมากๆหรือมากที่สุดไว้ก่อนนะครับแล้วคุณจะขยาดมันไปเองเหมือนผม นะครับฝากไว้คิด นะฮะคติผมไม่มีหรอกครับผมมีแต่แนวทางแล้วก็มีแต่อ่าเขาเรียกว่าการพูดคุย อยากพูดคุยกับผมนะนะครับทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับอยากปรึกษาเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับทุกช่องทางนะครับ การคุยการอะไรมันจะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นนะครับหลายคนนะที่คุยกับผมนะฮะ นะครับน้องๆนะครับทุกคนบางทีก็มีสติสัมปชัญญะหมดนะครับ บางคนนี่โอ้โหเป็นคนรวยด้วยซ้ำมีทุกอย่างบางคนทุกคนเนี่ยส่วนมากที่ผมมาดูเนี่ยเป็นคนที่มี ไอ คิว กันหมดนะฮะ ไอ คิว กันหมดนะครับ ก็คือแต่แค่ว่าหลงผิดเข้ามาตรงที่ว่าอยากได้รายได้ที่มัน ไม่ชัดเจนนะครับอย่างการพนันนี่เองบางคนก็มีกิจการบางคนเขาโอ้โหคือทุกคนที่มาเล่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนที่จนนะครับผมบอกก่อนเป็นคนที่ไม่มีความคิดหรืออะไรนะไม่ใช่นะครับบางคนที่ก็ต้องหาอยากหารายได้ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับลองลองดูนะครับเผื่อมันได้จริงแต่คราวนี้การลอง ก็เหมือนยาเสพติดนะครับพอลองแล้วมันติด คุณจะเสพติดไปตลอดคราวนี้นะครับกลุ่มคนคนกลุ่มคนหลายๆคนนะครับต้องยกตัวอย่างเป็นคนมีความสามารถหมดนะ นะครับแต่มันไม่มีจุดที่เขาจะสามารถปล่อยออกความสามารถตัวเองไปได้มันก็เป็นไปได้อันนี้ก็เกิดขึ้นเยอะนะครับ พยายามเรียนรู้กับตัวเองให้มากๆนะครับหลังจากที่ เราเลิกจากการพนันในช่วงแรกๆนะครับเรียนรู้นะฮะวิธีการดำเนินชีวิตต่อปกติคนที่เขาปกติคนที่เคยมีอาชีพอยู่แล้วนะครับก็พยายามที่เสาะหาอาชีพเพิ่ม หารายได้เพิ่มนะครับทำให้มันเป็นกิจวัตรนะครับทำให้มันเป็นนิสัยนะครับ ทำให้มันเป็นให้มันเป็นระบบ นะครับอย่างผมเนี่ยเห็นไหม แก๊ปผมก็วิ่ง ต้องยกเพราะทำไมถึงต้องยกเรื่องแก๊ปมาคุยบ่อยๆนะครับคือมันไม่ได้สะดวกสบายนะครับคุณลองถามแก๊ปไปหลายคนนะฮะเนี่ยมือผมเนี่ยดูบางทีเห็นไหมเป็นรอยเห็นไหมอันนี้ผมใช้สบู่เห็นไหมเริ่มดูดิมันต่างกันเลยเนี่ยอันนี้สบู่ผมเนี่ยดู นะเริ่มที่จะเริ่มที่จะผิวเนี่ยเริ่มที่จะแบบขาว นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดครับโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรที่มัน อยากพูดคุยเป็นส่วนตัวทิ้งรายละเอียดไว้ได้ ไอ ดี นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับ สวัสดีครับ